นี่คือสรุปเรื่องราวของ NEBIUS GROUP ที่คุณควรรู้ครับ โอเค NEBIUS GROUP เนี่ย จริงๆ เขาเริ่มมาจาก Yandex นะครับ ที่เราอาจจะรู้จักกันว่าเป็น Google แห่งรัสเซียนั่นแหละ แต่พอหลังสงครามยูเครนเนี่ยเขาก็ปรับโครงสร้างใหญ่เลย ขายธุรกิจในรัสเซียไปแล้วก็รีแบรนด์ใหม่ กลายมาเป็น NEBIUS GROUP ที่เน้นทำธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ระดับโลกนอกรัสเซียเต็มตัวเลย ตอนนี้สำนักงานใหญ่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ แล้วหุ้นก็กลับมาเทรดใน NASDAQ แล้วด้วย ชื่อย่อ N B I S ครับ ประเด็นแรกเลย ธุรกิจหลักของเขาคือโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ตัวชูโรงคือ Nebius เอ ไอ Cloud อันนี้เป็นแพลตฟอร์ม Cloud ที่แรงมาก ๆ ออกแบบมาเพื่องาน เอ ไอ เอ็ม แอล ใหญ่ ๆ โดยเฉพาะเลย ใช้ จี พี ยู Cluster ทรงพลัง คือรวมเอาความยืดหยุ่นแบบคลาวด์เจ้าใหญ่ ๆ มารวมกับพลังประมวลผลระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยนะ นอกจากนี้ก็มีธุรกิจอื่นในเครือ อย่าง Airfreight ที่ทำรถยนต์ไร้คนขับ Triple Ten เป็น EdTech Bootcamp ไอ ที และก็ Toloka แพลตฟอร์มข้อมูล เอ ไอ ที่ Jeff Bezos ก็ลงทุนด้วย ประเด็นที่ สอง คือเขาโตเร็วแล้วก็ขยายตัวเร็วมากๆ Nebius นี่ทุ่มเงินลงทุนไปกว่า พัน ล้านดอลลาร์นะ เพื่อขยายโครงสร้างพื้นฐาน จี พี ยู Cloud เขาสร้างศูนย์ข้อมูลใหญ่ ๆ หลายที่เลย ทั้งฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ แล้วก็กำลังสร้างที่นิวเจอร์ซีย์อเมริกาด้วย ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชื่อ ไอ ไอ เอส อี จี ทู ติดอันดับ สิบสาม ของโลกเลยนะ แล้วก็เป็นซูเปอร์คอมเชิงพาณิชย์ที่แรงสุดในยุโรปด้วย ที่สำคัญคือใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีมงานก็ไม่ธรรมดา มีวิศวกร เอ ไอ กับ Cloud กว่า พัน คน สืบทอดมาจาก Yandex เดิม ประเด็นที่ สาม ครับ เรื่องพันธมิตรสำคัญกับระดมทุนใหญ่ ๆ คือ NVIDIA เนี่ยไม่ใช่แค่มาลงทุนนะ แต่เป็นพาร์ทเนอร์หลักเลย แล้ว Nebius ก็ยังได้ดีลสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์แห่งชาติให้อิสราเอลด้วย ระดมทุนก็ได้มาเรื่อยๆ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ฮือฮาเลยก็คือดีลใหญ่กับ Microsoft เมื่อกันยา สองพันยี่สิบห้า นี้เอง เซ็นสัญญามูลค่า โอ้โห สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ให้บริการ จี พี ยู Cloud เป็นเวลา ห้า ปี ส่งผลให้หุ้นพุ่งไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว สรุปง่ายๆก็คือ NEBIUS GROUP เนี่ยพลิกจากบริษัท Tech ที่มาจากรัสเซีย กลายมาเป็นผู้เล่นระดับโลกด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่น่าจับตามากๆ โดยเฉพาะหลังจับมือกับ Microsoft นี่คือตอกย้ำสถานะในตลาดโลกไปเลยครับ